แม่ต้ออยากจะบอกว่าแม่ต้อไปไปซื้อของมาแล้วบอกอยากจะแบบว่าถือของเองอะเนาะแล้วเขาก็มีแผงไข่นะคะ ตรงหน้าร้านหมูอะและสรุปว่าลื่นไม่พอเอาข้อศอกเนี่ยนั่นไข่เขาหมดเงินค่ะ
นี่คือไข่ที่ เหลือได้มาเมื่อเช้าคือทำตกไปกี่แผง
สิบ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 แผง
ไปไหนถ่ายคลิป
ดูแล้ว
จะไปไหน
ใส่รองเท้า
ใส่ทำไม
มันเตี้ย
อันนี้ใส่น้ำอะไรอ่ะ
คือต้องใส่
ไม่ใช่น้ำประปาหรือน้ำอะไร
น้ำอะไร
อ๋อถ้าน้ำประปากินไม่ได้
ดูแล้วฉันเคยบอกเขาบอกเตทิ้งแล้วว่าน้ำที่มาทำอาหารเนี่ยต้องใช้น้ำตู้
เพราะว่าอะไร
เพราะฉันสั่งแล้ว
เออเพราะเพราะว่าอะไร
อืม ถ้าเป็นน้ำนั่นฉัน
ไม่เพราะว่าฉันสั่งห้ามไว้ไง
ใช่ถ้าเป็นน้ำนั่นฉันจะบิดหูมันให้
ไม่เพราะว่าฉันสั่งห้ามไว้ว่าทำไม
ค่ะ
ว่าอะไร
ว่าไม่ให้เอาน้ำประปามากิน
ทั้งให้หุงข้าวทั้งให้เวทอุ่นและให้ทำอาหาร
ถูก
บวกรวมทั้งอะไรอีก
คน
เออสัตว์สิ่งของห้ามนะ
อืม
โอเคไหมมา กับเจต้อคุ้กกิ้งและต้มจับฉ่าย
สวัสดีนะคะ <laughs> คือต้มจับฉ่ายนี่เราขึ้นชื่อเนาะ
ไม่
ทำไมคะ
ฉันว่ามันเริ่มซาแล้ว
มันจะเริ่มซาได้ยังไงเอลี่
เอาทำไมล่ะ
ก็วันนี้ก็ต้มจับฉ่ายอีกแล้ว
ก็เพราะว่าเธอยังไม่ทำในช่องฉันไงมันเริ่มจะหมดมันเริ่มจะซาลงแล้วเริ่มจะไม่อินเทรนด์แล้วฉันเลยต้องเอากลับมาอีกครั้ง
แต่ฉันยังฉันว่ามันยังไม่ครบทุกช่อง
จะเอาไปช่องไหนอีกอะสามห้าเจ็ดเก้าเลยไหม เอาเลยไหมเบอร์นั้นเลยไหมแต่ว่าต้มจับฉ่ายของเอลี่เนี่ยต้องทำไมคะ
อาจจะต้องลงไปไปได้อีกไกล เลิศ
ต้องใส่อะไร
คือหม้อนี่เบอร์สี่สิบเลยไม่ใช่พูดเล่นๆนะคะทุกคน
เบอร์ใหม่
คือหม้อวัดได้เลยอะ
แล้วสังเกตไหมว่า location เราเปลี่ยนใหม่
ทุกเพราะว่าบ้านเราตอนนี้มีสปอนเข้าเยอะแล้ว
มันอยู่ก่อนมีสปอนอีก
อ่ะค่ะแต่เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไงคะลูกเพราะว่าเราทำ
อ๋อเปลี่ยนแปลงเพราะเมื่อก่อนอ่ะเราทำอาหารกับ
รองเท้า
แล้วมันเข้ากันไหม
แล้วมันไม่เข้าคือสปอนเห็นก็คือแบบไม่อยากจะเข้าใน
ใช่ใช่ว่าครัวครัวไทยกับครัวจีนข้างนอกมันไม่เหมาะ
เราอะ ถูกแต่ตอนนี้เรามีครัวที่เลิศแล้วนะคะทุกคน <laughs> สปอนอยากจะเข้าก็เข้ามาได้เลยนะ
อ่ะตอนนี้จะเป็นสปอนตู้เย็นก็ได้ สปอนหม้อหุงข้าวก็ได้ สปอน
ไมโครเวฟ
ก็ได้ใช่ไหม
ได้ ได้หมดได้หมด
พร้อมทุกอย่างเลยไหม
พร้อม
วันนี้ต้มจับฉ่ายที่ทำจะเป็นยังไง
ต้มจับฉ่ายที่ทำมาวันนี้คือพิเศษตรงที่ว่าหมูจะเยอะเพราะว่าวันนี้ทำหม้อพิเศษเราจะเน้นหมูผักเราก็คือครบเครื่องอยู่แล้ว
อืมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะทำต้มจับฉ่ายหม้อใหญ่เพื่อว่าจะแจกจ่ายให้น้องฝึกงานกินเพราะว่าน้องฝึกงานเนี่ยจะหมดวาระ
ละแล้ว
ในการทำงานกับพวกเราแล้ว
คือแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ต้องมาแล้วนะคะ
แล้วก็คือว่าแม่ต้อก็สอนทำอาหารพี่ตูนก็สอนทำงานด้านทุกๆด้านอะ
ใช่ อย่าเรียกว่าสอนเรียกว่าใช้
เออเออคือแบบเก่งแล้วว่าทุกคนเก่ง
เมื่อเช้าเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าไปซื้อของที่ไหนมามาฉันหั่นเลย
แม่ต้ออยากจะบอกว่าแม่ต้อไปไปซื้อของมาแล้วบอกอยากจะแบบว่าถือของเองอะเนาะเดมก็เดินนำหน้าไปเลยลื่นค่ะแล้วเขาก็มีแผงไข่นะคะตรงหน้าร้านหมูอะและสรุปว่าลื่นไม่พอเอาข้อศอกเนี่ยนั่นไข่เขาหมดเงินค่ะ
นี่คือไข่ที่
หมด
เหลือได้มาเมื่อเช้าคือทำตกไปกี่แผง
สิบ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 แผง
ฟังนะทุกคนอยากรู้ไหมเป็นเพราะอะไรเดินเล่นโทรศัพท์
ไม่ใช่
ติดโซเชียล
ฉันฉันจะฉันจะถ่ายเองเรื่องของเรื่องอ่ะฉันก็แย่งมือแย่งไม้มาคือฉันจะถ่ายเองอ่ะ
สมควร
ถ้าเธอทำอย่างนี้ก็ไม่เสร็จนะคะเอลี่
ฉันต้องทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะหั่นให้เธอมาผัด
อ่ะงั้นเธอก็ทำไปด้วยพาเมาไปด้วยต้มจับฉ่ายต้องผัดใช่ไหม
อืม ใช่ เปิดไฟก่อนค่ะ
อ่ะทำยังไงเร็วๆน้ำมัน
น้ำมัน น้ำมันนิดนึง
นิดเดียวใช่ไหม
ถูก
ผัดหมูใช่ปะ
ถูก
โอเค
แต่ต้องลงด้วยกระเทียมก่อน
โอเคคืออีพวกเด็กฝึกงานนะคิดว่าฉันน่าทำอะไรไม่เป็นเลย
ก็เธอมันลูกคุณหน
ไมู่ใช่ค่ะเธอรู้ไหมว่าฉันทำอาหารตลอดย้อนไปดูในไอจีฉันเคยทำอาหารเยอะมากคนดูล้านวิวนะคะ
ค่ะแต่เธอมันลูกคุณหนู
อะไร
เธอมันลูกคุณหนู ลูกคุณนาย
อะไร อะไรอีก
อะไรล่ะ
และแกชื่อหนูเหรอ
ฟังทุกวันเลย ยายค่ะยายชื่อหนู
จบหลานคุณหนู
คือเราไม่ได้ผัดเยอะเราจะผัดทีละน้อยๆแล้วก็ลงหม้อหมูใส่นะคะ
นี่จะบอกว่าหมูใหญ่ๆอย่างเงี้ยเกมันชอบ
ใช่ค่ะฉันทำให้ถูกใจเกย์อยู่แล้ว
ทำให้ถูกใจฉันบ้าง
ฉันจะบอกว่าทุกอย่างที่ฉันทำอ่ะฉันก็ถูกใจเธอแต่ก็ต้องมีบ้างที่ถูกใจเกย์คือเดี๋ยวเดี๋ยวผัดอีกหน่อยนึงหมูอ่ะ
หอมมากเลยอ่ะฉันกินแค่นี้ได้ปะ
ได้
<laughs> หอมไหมคะคุณผู้ชม
ว้าวใส่ผักแล้ว
ใส่แล้วเหรอ
ค่ะ
ใบขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าต้มจับฉ่าย จะทำให้เป็นฝอยไม่ได้มันจะเละ
หรอ
ค่ะ
ไม่ต้องไปฉีกเอลี่
ติดคอ
เชื่อฉัน ไม่ติดแล้วก็ผักมันก็จะ ยุ่ยแล้วเหมือนคุณกินกินได้ทั้งต้นเลย
อย่างนั้นเลยเออ
อ่าอ่ามือนี้หมดไปเท่าไหร่
มือเนี่ยนะหมดไป
ไม่รวมค่าไข่นะแม่
หมื่นหมื่นนิดๆเพราะว่าอุปกรณ์
ฮะ แพงมากเลยแป๊บแป๊บนะผักผักนี่ซื้อจากไหน
โถ ฉันน่าลงทุนไหมคะเพื่อที่จะได้หม้อใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เอาแค่ผักสิไม่เอาอุปกรณ์
เอา
อุปกรณ์ต้องซื้อมาทุกเทปเลยมั้ง เอาแค่ราคาผักเนี่ยต่างๆเนี่ย
ผักมื้อเนี้ยหมดไปสามจะบอกสามหมื่นก็ไม่ใช่จะบอกห้าพันก็ยังไงอยู่ไม่เยอะค่ะ
เท่าไหร่
คือผักเราซื้อตอนเช้าเพราะเราซื้อในผักผักที่สดแล้วก็สะอาด
เออ อืม
คือผักชาวบ้านอะประมาณสองพันได้
โอ้ เยอะไปป่ะเจ๊
ก็หมูด้วยนะคะหมูก็มันแพงนะหมูอ่ะ
จะอร่อยไหมเนี่ย
ฉันน่ะมีเคล็ดลับความอร่อยอยู่แล้ว
ขอรู้ได้ไหม
ได้ค่ะ
และให้คุณผู้ชมเขารู้ได้ไหม
ได้ค่ะ
จะมาตอนไหนนะเคล็ดลับความอร่อยเนี่ย
อันนี้ค่ะเคล็ดลับของฉัน
อันนี้นะหรอ
ค่ะ
ฉันทราบดีอยู่แล้วค่ะมันคือรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูตัวเนี้ยเขาจะให้รสชาติน้ำซุปที่อร่อยหอมเข้มข้นคูณสองรสดีซุปก้อนตัวเนี้ยเขาคัดสรรมาจากกระดูกเอียวเล้งแล้วก็คาตังอร่อยจบครบในก้อนเดียวคุณแม่
เอลี่เธอเอาใส่ลงในนี้เลยค่ะ
ในหนึ่งกล่องนะคะเขาก็บรรจุมาทั้งหมดสี่ก้อนนี่พอไหมสี่ก้อนวันนี้
อ่ะใส่ไปก่อน
ใส่กี่อัน
สี่เลยค่ะ
ว้าว
เลยกินกันให้จุๆกินความอร่อย
อร่อยง่ายๆแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะรสดีหนึ่งก้อนเหมาะสำหรับการต้มน้ำหนึ่งลิตรนะคะเท่านั้นก็ทำให้น้ำซุปหวานหอมเข้มข้นคูณสองแต่ว่าวันนี้ต้มจับฉ่ายของเราใช้น้ำทั้งหมดสี่ลิตรเพราะว่าน้องฝึกงานของเรามีทั้งหมดสี่คนแล้วก็แบบจัดเต็มเลยเอากลับบ้านคนละลิตรนะคะเราก็เลยใส่น้ำซุปก้อนรสดีไปทั้งหมดสี่ก้อนอ่ะทำอะไรต่อ
ก็คือให้มันเคี่ยวให้มันนั่นก่อนค่ะค่อยใส่หม้อ
อ๋อ
จับฉ่ายฉันนะคะไม่ไม่เน้นมิชลินค่ะเน้นบ้านๆค่ะ
มิชลินแปลว่าอะไร
มิชลินแปลว่า
นางงาม
นางงาม
โอ้โห นั่นมันมิสยูนิเวิร์สแล้วคุณแม่
มิสยูนิเวิร์สก็คือ
ไม่ใช่มิชลินคือเป็นการรางวัลการันตีว่าอาหารร้านนี้อร่อยมากๆ
อ้าวเธอก็บอกฉันสิคะฉันจะรู้ได้ไงฉันรู้แต่ภาษาชาวบ้าน
<laughs> ถึงครับ
ไม่ได้เธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวลาดใส่ขาเธอเลยล่ะ
โอเคต้องทำไง
จะต้องค่อยๆตักค่ะ
อืม
อืม
แต่
ฉันจะแอบบอกว่าอันเนี้ยคือฉันจะค่อยๆผัดนะคะแล้วก็มาใส่ในหม้อนี้นะคะเอลี่เธอไม่ต้องสงสัยว่ามันจะเป็นจับฉ่ายไหมแล้วเธอมาดูอีกทีว่าจับฉ่ายฉันมันคือจับฉ่ายไหม
คือฉันไม่ได้งงฉันรู้ฉันเข้าใจ คือแม่จะไม่ให้ฉันเข้าครัวเลยเพราะว่ากลัวอาหารของเขาอะไม่เลิศ
ไม่อร่อยแต่มันก็อร่อยอยู่แล้วนะคะทุกคนเพราะว่ามีรสดี
เออถูกแต่ถ้าจะไม่ให้เข้าครัวอีกจะไม่มีรายการเจต้อคุ้กกิ้งแล้วนะ
ก็ตามใจ
อ้าว
ถ้าสปอนจะเข้าก็คือถ้าเอลี่เขาไม่ทำเจต้อคุ้กกิ้งสปอนจะเข้าไหมคะ
ฉันก็ทำเจลี่คุกกิ้งไงทำคนเดียว คือลูกสาวก็ขอเข้าครัวก็แบ่งแบ่งกันสอนกันบ้างไม่ใช่ว่า
ไม่ได้เธอ
ทมดา น่ะไม่ได้อีกแล้วพูดเองแล้วน่ะ
เธอเข้าครัวเธอต้องเชื่อฟังฉันเพราะว่ามันเป็นสูตรของฉัน
ไม่ใช่เธอฟังนะมันก็ปรับกันได้ Gen Z กับ Gen A ไก่ปะ อ่ะใส่กระเทียมมาคือตรงนี้มันเป็นน้ำแล้วมันจะกระดีกระเด้งอ่ะ ฉันจะกินแต่น้ำซุป
เธอจะกินแต่น้ำซุปได้ยังไงแล้วเธอก็มาลองกินอาหารมื้อนี้ดู
น้ำซุปจากรสดีซุปก้อนค่ะ
ก็เธอก็ลองกินดูค่ะมื้อนี้ว่ามันอร่อยเลิศขนาดไหนแต่รสดีเป็นตั้งสี่ก้อนนี่แหละใครแบบถึงไม่ค่อยมาทำกับข้าวกับฉันอะ
เห็นไหมล่ะ อะไร
เพราะว่าอาหารนะมันยุ่งยาก
เช่น
ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
เจ็บอ่ะ ไม่ทำแล้ว
ชอบอยากจะทำ
คือฉันยืนอยู่แค่ตรงนี้
แล้วก็หาว่าหวง หาว่าหวงทำ
ทำไปเลย
แค่แค่รู้เคล็ดลับความอร่อยก็พอแล้ว
เจ็บอ่ะจะใส่หมดนี้เลยปะ
ใส่ค่ะหมดแหละเพราะว่าหม้อมันใหญ่
หัวไชเท้าหรอคะ
ถูกค่ะ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าหัวไชเท้า
ก็คือมันเหมือนเท้าปะ
แล้วตรงไหนที่เหมือนหัวมาละ
ใช่ มะละก็มันแบบมันเหมือนมันเหมือนอะไรที่มะละก็เลยกลายเป็นมะละ
และอะไรที่เหมือนมะละคืออะไรมะละ
ก็นี่ไงคะมะละ
มันไม่มีคำอื่นนะที่แปลว่ามะละมะละก็คืออันนี้
ก็ใช่ไงก็มันเหมือนมะละไง ก็งงอะไรอะ
และอะไรทำไมอันนี้ถึงเรียกว่าต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่ายมันเป็นอาหารของคนจีนมันมีเชื้อสายแบบของคนจีนมาอยู่แล้วกินเจก็ต้องกินต้มจับฉ่ายไม่ต้องรู้แค่ว่าต้มจับฉ่ายเป็นของคนจีนแล้วก็คือเขาจะต้องเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
อืม แล้วแกว่างๆแกไม่ไปหาข้อมูลมาล่ะ
โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวฉันจะหาข้อมูลมาให้เพียบเลย
<laughs>
ว่าต้มจับฉ่ายทำไมถึงนั่น
นั่นแปลว่าอะไร
ทำไมถึงชื่อว่าต้มจับฉ่าย
เออแล้ววิมลฤทธิ์ชื่อจริงแกแปลว่าอะไร
แปลว่าอ่ะให้ถ่าย
ฉันถามแกฉันต้องทายกลับอีกเหรอ
ใช่
วิมลฤทธิ์ก็คือคนมีฤทธิ์เยอะ
ผิด
สาวขี้เม็ด
ผิด
อ่ะยอม
คือความใสสะอาดที่มีฤทธิ์ วิมลอะ
ความใสสะอาดที่มีฤทธิ์
ถูกก็เหมือน
มีมีฤทธิ์มีจริงฤทธิ์เยอะ
แต่ถ้าชื่อเธอนี่คือแบบว่ากรินนี่คืออะไร
กรินไง
คืออะไรความหมาย
ตัวเต็ง
ถ้าเธอตัวเต็งฉันก็ต้องตัวแม่
<laughs>
คือชื่อเนี้ยมันมันมีที่มา
ใคร
ชื่อวิมลฤทธิ์เนี่ย
อ่ะเล่าสิ
คือพ่ออยากจะได้เด็กผู้ชาย
อืม
แม่อยากจะได้เด็กผู้หญิง
อืม
แม่ก็ไปตั้งชื่อว่าวิมลฤทธิ์พ่อก็ไปตั้งชื่อว่าฤทธิ์คือคือกลายเป็นผู้ชายและฤทธิ์อะ
อืม
เออแล้วทีนี้เป็นไปไปมามาตาไปเขียนผิดเป็นฤทธิ์เพราะตารักพ่อ
งงคือกำลังพยายามจะเข้าใจแต่งง
คือแม่เป็นคนคลอดเรามาแต่ให้ชื่อวิมลนิดแต่พ่อ
ถูก อ๋อวิมลนิด
นิด
อ๋อ
คือพ่อ
คือคุณยายตั้งชื่อว่าวิมลนิดคุณตาตั้งชื่อว่าฤทธิ์แต่คุณปู่อ่ะไปเขียนว่าวิมลฤทธิ์มันก็เลยผสมกัน
อืม ถูก มน เพราะว่า เพราะว่ารักพ่อ
อืม
นึกแม้ตาตาเขารักพ่อพ่อพูดอะไรก็เชื่อเชื่ออ้าววิมลฤทธิ์ก็ฤทธิ์เนี่ยก็เลยชื่อฉันอะใบเกิดฉันอะคือเป็นวิมลฤทธิ์แต่เพื่อนๆอะรู้ว่าฉันชื่อวิมลนิดเพราะแม่ไม่ยอมให้ชื่อนี้ปักชื่อไปโรงเรียนอะเคยเคยเคยปักชื่อไปโรงเรียนไหมคือนิดอยู่เลยนะคะแต่ใบเกิดฤทธิ์
อ้าวจริงปะเนี่ย
ถูก
อันนี้เรื่องจริงเลย เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนชื่อเลย แต่ฉันอะตอนประถมอะคือนิด
อ๋อ
ฉันก็งงว่าทำไมใบเกิดฉันอะชื่อวิมลฤทธิ์
อ่า
คือพ่อกับแม่เนี่ยเถียงกันเรื่องฤทธิ์กับนิดเนี่ยอยากได้เด็กผู้หญิงกับเด็กชาย
แล้วพอเกิดออกมาปุ๊บยังอยากได้อยู่ไหม
คือ
ก็น่าจะไม่อยาก
คงไม่อยากอ่ะ
อืมฉันก็คิดอยู่ทำเยอะขนาดนี้เราจะไปทำอะไรบ้าง
คือแจกค่ะ
ใคร
เด็กฝึกงาน
เช่นแจกฝึกงานเด็กฝึกงานแล้วอะไรต่อ
เช่น ข้างบ้านค่ะ
เขาจะเอาไหมทำทุกวันเลยอะ
เขาก็เอาอยู่แล้ว
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่ใกล้จะเสิร์ฟแล้วแล้วกันว่ามันจะพอเป็นต้มจับฉ่ายของฝีมือเด็กหญิงวิมลนิดได้ไหม
ลิศฉันชื่อลิศ
โอเคโอเควิมลลิศ
ถูก
มีลิศนะอย่างนี้ คุณแม่หอมมากน่ากินมากเจ๊
คือหอมแล้วก็อร่อยเอลี่
ไม่ที่ฉันเห็นว่ามันน่ากินคือหมูมันล้นล้นอะสับๆอะ
ค่ะแล้วก็ฉันมีเคล็ดลับนะคะเธอรู้ไหมว่าฉันไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
เอาจะอร่อยเหรอ
อร่อยเพราะว่าฉันน่ะใช้รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูคูณสองในหม้อนี้ฉันใช้ไปสี่ก้อนนะคะ
คือมันจะเข้มข้นถึงใจเลยเหรอ
ก็ต้องอร่อยสิคะเพราะว่าเขาเข้มข้นหมูคูณสอง
คือเวลาทำเมนูแบบต้มอะไรอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้คือจบใช่ไหมคุณแม่
ถูกเธออย่ามาดูถูกฉันนะคะฉันเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการหม้อต้มนะคะ
ต้มที่เราต้มตุ๋นน่ะเหรอคะ
ต้มตุ๋นก็ได้แล้วแต่จะคิดต้มจับฉ่ายก็ได้
ต้มตุ๋นที่หลอกเนี่ยนะหลอกคนเนี่ยนะต้มตุ๋นแบบนั้นนะนะ
โถเอลี่ฉันจะไปหลอกใครคะวันๆ
โอ้โห มางั้นเดี๋ยวเราตักไปเสิร์ฟน้องฝึกงานเลย
ถูก
แล้วก็หยอดปลาหลอดไปด้วย
ก็ได้นะ
นะให้พวกนั้นมันตายตายไปสักทีระเบื่อจะแย่แล้ว
ฉันก็ขี้เกียจดูแลค่ะ
ฉันเบื่อแล้ว
คือแบ่งช้อนข้าวมาให้ฉันดิเธอกินไม่หมดหรอก ทรมานข้าวด้วย
แกใช้คำว่าทรมานข้าวเหรอ
ใช่ฉันฉันฉันไม่ค่อยชอบใครกินข้าวไม่หมดอ่ะ
ไม่ชอบเลยเหรอ
ใช่
เพราะว่าอะไร
ชีวิตฉันนั้นอยู่คนเดียวเพราะว่าฉันไม่ชอบอันนี้อันนี้อันนี้แล้วทุกคนชอบทำฉันก็เลยต้องอยู่คนเดียว
อืม แล้วจะออกไปเมื่อไหร่อ่ะ ออกไปอยู่คนเดียวอ่ะ
<laughs> พูดถึงไม่มีผัว
อ๋อ
ไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วไป
เอามามามาเด็กๆเข้ามา
มาเร็ว
Are you ready
Yes
กินเลยจ้า
โอ้น่ากินมากเลยต่อ
ต้มจับฉ่ายอ่ะขอถามสัมภาษณ์น้องๆว่าเวลามาบ้านพี่เนี่ยคือแบบเมนูที่แบบแม่จะทำบ่อยๆคืออะไร
นี่แหละ
เบื่อไหม
ทุกวันไม่เบื่อ
แต่วันนี้พิเศษนะคะ
พิเศษเพราะว่าอะไรแม่ต้อ
ดูดูดู
อ่า
อืมดู
รสดีซุปก้อนซุปกระดูกหมูเข้มข้นหมูคูณสองเพราะว่าแล้วทำไมกินหมูลอยไปถึงหน้าปากซอย
ถูก ลอง ต้องลองค่ะ
ไหนไหนลองลองลอง
ลองเลย
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะจ๊ะ
กินกินกินค่ะกินเลยนะ
อ่ะชิมชิมชิมเบิงชิมเบิง
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
ก็น่าน่ะดีพี่
อ้าว
อันนี้ช้อน
ตูน
เธอกินเธอกินหรือยังเธอกินหรือยัง
ไม่เปื้อนนะคะคือโอฉันอดใจไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่าฉันเป็นคนทำฉันจะต้องชิม
<laughs> แล้วเธอกินหรือยังเธอบอกอร่อยอ่ะ
ฉันก็ชิมบ้างแล้วเอดี
คือ ผักมัน
อืม
จุยซี่ไหมพี่ตูน
อืมอร่อยมากแม่
ขอพูดก่อนนะฉันชอบรสชาตินี้มากเพราะว่ารสชาติอะมันเข้มข้นจริงคือปกติแม่เขาจะไม่ได้ใส่รสดีก้อนแบบนี้พอเขาใส่แบบเนี้ยแล้วตัวว่ามันถึงเครื่องอะแล้วมันเข้มข้นปกติอะฉันชอบบอกว่าต้มจับฉ่ายเธออะมันจืดๆแกว่งแกว่งแหว่งแหว่งแปลกๆ
อืม อืม
แต่สิ่งเนี้ยมาเติมเต็มมากถ้าเกิดจะทำต้มจับฉ่ายอีกอะฉันบอกเลยนะใส่นะคะอันนี้
คือทุกคนตอนตอนที่แม่ต้อเคยทำใหม่ๆอ่ะแม่ต้อจะเอาสูตรของเขามาแล้วก็คือไม่ซุปรสดีเนี่ยคือแม่ต้อจะไม่แตะเลยนะคือแบบว่าไม่คิดว่าซุปรสดีจะทำให้รสชาติของต้มจับฉ่ายเข้มข้นได้ขนาดนี้ลองได้เลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆนะคะจะไปทำเมนูชามน้ำสุดโปรดไม่ว่าจะเมนูไหนนะคะแนะนำเป็นรสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมูครบจบในก้อนเดียวค่ะ
ถูกนี่ละ
แล้วเราจะกินต้มจับฉ่ายได้ทั้งเดือนเลยไหม
ใช่
ตลอดไปพี่ตูน
ถูก
forever
เอาถ้วยมาใส่หมู
เอาเพิ่มเพิ่มเพิ่มมา
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
เพราะแกว่าต้มจับฉ่ายอ่ะมันเป็นอาหารล่อเกย์ได้จริงๆปะ
นี่
ได้
เอามานี่
มีแต่เกจะมากินนะคะ
จริงปะเนี่ย
จริง
จริง
เพราะเพราะแกเพราะแกชอบแบบว่าลง story กับข้าวแม่ตอบ้างมะ
ใช่ลงตลอด
ลง ล่อเกได้
ไม่แล้ว กินจริง ๆ เลยอ่ะ ไม่ได้จีบเลยนะเขาอยาก
อยาก
อยากกินมาก
กินแบบอยากกินเลยอ่ะ
อยากกินมากเลย
คือบางคนมีคาดว่าเต้ถ้าไปฝึกงานแล้วเนี่ยห่อกลับมาให้หน่อยเดี๋ยวมีค่าห่อให้
แล้วฉันจะบอกว่าฉันก็มีเกทักมาว่าจะกินต้มจับฉ่ายนะคะวันนี้
อ่าแล้วไม่ต้องให้เขากินยัง
ก็จะให้ลองนี่ไงแต่ให้พวกลูกๆลองก่อน
แต่ทำไมสูตรนี้มันอร่อยขึ้นเพราะว่าตัวนี้เลยจบ
รสดีคูณสองเลยนะคะ
จบคูณสองไปเลยเฮ้ยพี่ตูนกินไม่หยุดเลยแม่ดูสิปกติแกไม่ได้แบบเรื่องกินผัก
คือปกติเอา คือปกติอะไม่ค่อยชอบแต่ว่าวันนี้อร่อยจริง
มาก
ฉันว่านี่สิ่งที่แกขาดไปที่มาเติมเต็มชีวิตฉันอะคือเจ้าสิ่งนี้แหละรสดี
ซื้อติดไว้เลยนะคะทุกคน
ใช่ค่ะใครตามหาเจ้าสิ่งนี้นะคะสามารถซื้อได้ที่เซเว่นโลตัสและร้านค้าตามสะดวกซื้อใกล้บ้านทุกคนได้เลยนะคะต้องมีติดบ้านไว้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
จริง ถูกถูกทุกคน
happy มาเด็กๆสุด
happy มากครับ
สุดๆค่ะ
ๆพวกแกไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ฉันใส่ไปมันไม่ใช่แค่รสดีสุปก้อน
ต้อง
เอ้าแม่ใจอะไรอะ
อะไรอีกพี่ตูน
อะไรคะ
สัญญาเลือดค่ะต้องทำงานไปจนตาย
อ๋อ
ห้ามออกไปจากคอบราเฮาส์
นั่น
อยู่ตลอดไป
นั่น
ออกไปเหอะขอร้อง
เอาไม่ต้อง
ขอร้อง
ยังไงนะ
ฉันไม่อยากทำต้มจับฉ่ายหม้อใหญ่แล้วนะคะ
แต่จะบอกว่าเด็กๆสี่คนนี้นะคะก็จะจบการฝึกงานกับของตูนแล้วอย่างน้องเฟย์เนี่ยคณะกองหน่อยอย่างน้องเฟย์เนี่ยคือฝึกมากับตูนแบบจะปีนึงแล้วเนาะ
ปีละ
แต่สองสามคนนี้เพิ่งมาได้ประมาณ สองสาม เดือนก็ happy มากเดี๋ยวยังไงเดือนนี้จะได้ดูคลิปปาร์ตี้อำลาเด็กๆมาให้
อุ้ย
ก็เป็นปาร์ตี้อันนี้จ้ะปาเป้างานวัดพาไปเดินเล่นถ่ายคลิปเหมือนเดิมครั้งหน้าเจ้ต้อคุ้กกิ้งอยากทำอะไรคะเอาแบบที่อยาก
จบ
ครั้งหน้าเจต้อคุ้กกิ้งเด็กๆอยากให้ทำเลยนะ
ทำเลย
อาหารที่เป็นแบบว่า international เอออย่างเช่นลาบไม่ใช่
เออนั่นแหละถูก
พิซซ่า
พิซซ่า
อ๋
เพราะว่า
เออนี่แหละ
อ
จะตั้งใจทำตั้งนานแล้วอืม
อ่าตั้งนานแล้วใช่ไหมแม่นวดแป้งเองไหม
แป้งก็จะนวดเองจะแบบซื้อเตาอบมาทำเองเลยอะค่ะทุกคน
เดี๋ยวรอดู
รอดูรอดูรอดู
รอดูเลย
รอดูว่าจะนวดเองจริงไหมคือเอาจริงๆตั้งแต่ทำรายการเจต้อคุ้กกิ้งเนี่ยไม่ใช่สปอนเซอร์เข้านะเครื่องครัวกูนี่แหละสปอนเซอร์เครื่องครัวไม่ใช่สปอนเซอร์เครื่อง
รอดูนะครับ
สปอนเข้าได้นะคะแม่ต้อบอกเลยว่าสปอนเข้าได้
ครัวเข้า อยากใช้ของดีๆอะค่ะเพื่อนๆ
<laughs> อ่ะถ้าใครอยากกินนะทัก ดี เอ็ม แม่ต้อมานะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
เต้ถือเต้ถืออันนี้เต้
Subscribe
เร็วดุกดิกให้มันดุกดิก
แล้วก็คอมเมนต์มาเยอะๆว่าคลิปนี้สนุกไหมแล้วก็ดีไหมแล้วก็สปอนก็เข้าให้เยอะนะคะทุกคนไป
ไปแม่ต้อยุ่ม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 
จบ
I know when he come, come, he ain't never gonna leave.
Let's get this money. One yen, yen, better know I'm on it.